สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องอยากเจออีกครั้ง เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ หกสิบ คุณชายไม่เชื่อหรือขอรับ เมื่อวานผู้น้อยใจกล้าหน้าด้านขอค่าตอบแทน เป็นคุณชายทำให้ฉินอ่องโมโหเจียนคลั่ง น่ากลัวเสียจนข้านอนไม่หลับเช่นนี้ไม่ใช่ว่าข้าจริงจังมากหรือไร พูดจริงหรือพูดเล่น อาจเป็นหน้าของข้าออกอาการมากเกินไป ชิวเฟยอินก็ทำฮึดฮัดอย่างน่ารักน่าเอ็นดู ตัดพ้อใส่ข้าที่ยังตั้งตัวไม่ติด คุณชายไม่เชื่อหรือขอรับ ข้าพูดจริงๆ เงื่อนไขที่ข้าต้องการคือคุณชายฉินอ๋องสะบัดเสื้อเดินออกไปทันที สีหน้าทำเหมือนอยากจะบีบคอข้าให้ตาย น่ากลัวยิ่งนักแต่เป็นเพราะใจรักภักดีต่อคุณชายเสี้ยข้าถึงได้อดทน ชิวเฟยอินบรรยายความรักที่หลบซ่อน เสียลึกในใจที่มีต่อข้ายาวเหยียด ไม่ยอมหยุดยากยากข้าฟังจนเวียนเกล้าไปหมดแล้ว เอาละเอาละรู้แล้วว่ารักมากหลงมากเพียงใด แต่หยุดพร่ำเสียทีได้หรือไม่ ข้าบอกว่ารับรู้แต่ไม่เชื่อเด็ดขาด ดูอย่างไรก็เสแสร้งชัดๆ ข้ามองคนที่พยายามส่งสายตาหวานเลี่ยนหน้าขนลุก อย่างพินิจพิจารณา คาดเดาว่าอีกฝ่ายใช้วิธีการนี้ขับไล่แขกเช่นข้าเป็นแน่ เมื่อวานก็ใช้แผนกวนโมโหให้เจ้าแมวหึงจนหน้ามืดไปแล้ว คราวนี้คงคิดจะใช้แผนการตรงกันข้าม เพื่อให้ข้าทนไม่ไหวแล้วขอตัวกลับเองอยู่แน่ๆหน่อย คิดว่าจะได้ผลอย่างนั้น หรือ เจ้าทำได้แล้วไม่คิดว่าข้าทำได้บ้างหรือไร ข้ากระมุมปากคลี่ยิ้มออกมาน้อยๆ ลุกขึ้นจากเก้าอี้ไปกุมมือน้อยๆเนียนนุ่ม ของอดีตชายคณิกาคนงาม สมกับเคยเป็นนายโลมชื่อดังเนื้อตัวส่งกลิ่นหอมฟุ้งเฉียว คนงามที่พร่ำอยู่นานพลันเงียบเสียง เยี่ยม ในที่สุดก็หุบปากเสียที ดวงตาเฉียวคมเงยขึ้นมาสบตากับข้านิ่งงัน แววตาสีอ่อนวูบไหวด้วยความหวั่นเกรงก่อนจะปรับ เป็นหวานเชื่อมสมแล้วที่เป็นคณิกาชื่อดัง เปลี่ยนสีหน้าแววตาได้รวดเร็วนัก แต่ใกล้กันเพียงนี้มีหรือข้าจะไม่เห็น ข้ารับรู้ใจของเจ้าแล้วเฟยอิน ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะสนใจข้าเพียงนี้ ข้าเองก็ไม่ใช่คนใจไม่ใช่ระกำ ยิ่งกับคนงามแล้วนับว่าไกลจากคำว่าใจดำมากนัก เฮ้อ ที่แรกข้าคิดจะเก็บงำความรู้สึกนี้ไว้ไม่กล้าเผยความใน เพราะเกรงว่าหากฉินอ๋องผู้นั้นล่วงรู้จะนำภัยมาสู่เจ้า แต่พอเห็นเจ้ารำพึงรำพันความรักความอาลัย ที่มีต่อข้าแล้วมันช่างประทับใจยิ่งนัก คุณชายเซี่ย ชิวเฟยอินยิ้มตอบแย่ๆ กรอกตาไปมาทั้งงุนงงและสับสน กับท่าทีที่เปลี่ยนแปลงฉับพลันของข้า แม้แต่ชิงลู่ยังอ้าปากเหวอมองข้าอย่างตื่นตระหนก คุณชายเซี่ยอันใดกัน เรียกว่าจิ้งถิงเถิด คุณชาย ข้า ชิวเฟยอนขนลุกเกลียวไม่ต่างจากข้านัก เขาผลักอกข้าออก แล้วแซงทำเขินอายหันหลังหนีออกไป ข้าแอบถอนหายใจเล็กน้อย หากให้ทำมากกว่ามีหวังผื่นขึ้นเป็นแน่ ระหว่างที่ชิวเฟยอินคิดหาทางออกข้า ก็หันไปมองชิงลู่ที่ทำหน้ารับไม่ได้อยู่ด้านหลัง หนุ่มหยกเห็นข้าขยิบตาให้ก็ทำหน้างงๆ ก่อนจะอ่านปากที่พูดไร้เสียงก็ทำหน้าเข้าใจ หวังว่าจะเข้าใจจริงๆ ข้าหันไปไล่ต้อนเหยื่อต่อ เอื้อมมือไปวางบนไหล่ ร่างบอบบางในอาภรณ์สีสดสะดุ้งเฮือก เอี้ยวใบหน้าอมยิ้มแก้มแดงมามองข้าทอดมอง เขายังอ่อนใจกล่าวถามด้วยความเป็นห่วงเสียมากมาย เป็นอันใดไป เจ้าไม่ดีใจอย่างนั้นหรือท่าทางคล้ายไม่สบายใจ เฟยอินยินดีที่คุณชายมีใจ แต่หากฉินอ๋องล่วงรู้เรื่องนี้แล้วก็ จะกลัวฉินอ๋องไปใหญ่ หากเขาทราบเรื่องก็เพียงแค่ตาย โชคดีหน่อยตายฉับเดียวไม่เจ็บไม่ปวด ถ้าโชคร้ายอาจถูกทรมานก่อนตาย ข้าส่ายหน้าไม่สนใจคำเตือน ดื้อตอบอย่างไม่กลัวตาย ชิวเฟยอินเบิกตาหวาดหวั่นยิ่งกว่าเดิม จังหวะนั้นข้าเหลือบสายตาไปมองชิงลู่ เอาเลยรีบมาสมทบละครโรงนี้ให้จบจบไปเสียที ข้าจะไม่ไหวแล้ว ชิงลู่พยักหน้ารับก้าวเข้ามารับลูกต่อจากข้า นายน้อยมิได้นะขอรับ หากท่านชอบพอคุณชายชิวจริงๆ ก็ปล่อยคุณชายไปเถิด ท่านอ๋องรักนายน้อยเพียงใดไม่มีผู้ใดไม่ทราบบ้าง หากรู้ว่ามีคนมาสนใจหรือ แต่ต้องนายน้อยแม้เพียงปลายเล็บก็จะมีโทสะขึ้นมาทันที วันนั้นยังจำได้หรือไม่ขอรับ เพียงแค่มีบุรุษเผลอเข้ามาชนปลายชายเสื้อของนายน้อย มันผู้นั้นก็ถูกท่านอ๋อง ชักกระบี่ตะบันหน้าไปหลายแผล คืนท่านไปยุ่งเกี่ยวกับคุณชายฉิวและก็บ่าวไม่อยาก จะคิดเลยว่าท่านอ๋องจะลงมือโหดเหี้ยมใดบ้าง ชิงลู่ระเบิดถ้อยคำออกมาพรวดเดียว สีหน้าหวาดกลัวจนซีดเซียว ตื่นตระหนกและหวาดหวั่นแทนคนจะโดนตัวสั่นๆ แทบจะหลั่งน้ำตาสมบทบาทยิ่งนัก ชิวเฟยอินได้ฟังความยิ่งหน้าซีดขาว ข้าตัวสั่นบีบไหล่ของอีกฝ่ายแน่น เงียบไปอึดใจก็เอ่ยปลอบใจคนงาม พยายามไม่แสดงท่าทีหวาดกลัวแต่เสียงกลับสั่นแทบฟังไม่รู้เรื่อง อย่ากลัวไปเลย ข้าจะเป็นคนปกป้องเจ้าเอง ฉินอ๋องไม่กล้าลงมือกับข้าหรอก จริงอยู่ที่ฉินอ๋องไม่กล้าลงมือกับนายน้อย แต่ท่านอ๋องลงมือกับคุณชายฉิวแน่นอนขอรับ นายน้อยจะเอาสิ่งใดไปช่วยเหลือเขาได้ บ่าวกลัวแทนเหลือเกิน ชิงลู่แทรกเข้ามาอีกรอบ ตรงใจฉิวเฟยอินที่ขึงตามองข้าเขม็ง ข้าส่ายหน้าไปมาทำหน้า ครุ่นคิดแซงดีใจเมื่อคิดทางออกได้ เมื่อวานนี้เฟยอินขอร้องฉินอ๋องมิใช่หรือ หากต้องการช่วยเหลือต้องแลกกับตัวข้า ดีเลยเจ้าก็ช่วยฉินอ๋องแล้ว เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างไรเล่าเฟยอิน คุณชาย ท่านอ๋องจะยอมหรือขอรับ อีกอย่างไม่ใช่ว่าคุณชายรักชอบอยู่กับ ท่านอ๋องหรอกหรือ ชิวเฟยอินสะดุ้งตัวหยงเมื่อข้าดึงเขาเข้ามากอดไว้ด้วยความดีใจ พยายามดิ้นขืนตัวออกไปจากข้า ก่อนจะเอ่ยเตือนสติเสียงแข็ง ข้าไม่สนใจ เอาเช่นนี้ละ รีบไปแจ้งฉินอ๋องว่าข้ายินยอมตามคำขอร้องของเฟยอิน ขอรับ บ่าวจะไปแจ้งเดี๋ยวนี้ ชิงลู่โค้งตัวรับคำสั่งแล้วหันหลังจะเดินออกไป ชิวเฟยอินเบิ่งตาตะโกนดังลั่นพร้อมกับผลักข้าเสียรุนแรง ดีดตัวออกไปกรีดร้องปฏิเสธ ไม่ได้นะ ข้าไม่ยินยอม อ้าว เจ้าไม่ได้อยากได้ข้าอย่างนั้นหรือ ผู้ใดอยากจะได้เจ้ากัน แต่เอ เจ้าเสนอมาเองนี่ ว่าหากอยากให้ช่วยต้องแลกกับตัวข้า ข้าตัดสินใจแล้ว จะยกเลิกมิได้ อย่างไรเจ้าก็ต้องช่วยเพื่อแลกเปลี่ยนตัวข้านะ ข้าไม่เอา ให้ตายก็ไม่แลกเปลี่ยน แต่เจ้าต้องช่วยฉินอ๋อง เออ ช่วยก็ช่วย หมดเรื่องหรือยัง ชิวเฟยอินกรีดร้องเหลืออดเหลือทน มาดยั่วยวนแบบชายคณิกาหลุดลุ่ยหนีหายไปหมด เหลือเพียงภาพของเด็กหนุ่มหัวเสียผู้หนึ่ง ข้ากับชิงลู่เหลือบตามองกันแวบหนึ่ง ก่อนจะรีบควักม้วนสัญญาที่เตรียมเอา ไว้ให้ชิวเฟยอินลงลายมือชื่อแซ่เพื่อมัดตัวไม่ให้ดิ้นหลุด ทำการรอบคอบจะได้ไม่ปวดหัวทีหลัง ได้สัญญามาไว้ในมือข้าก็ฉีกยิ้มกว้าง โบกมือล่ำลาเจ้าของบ้านอย่างรวดเร็ว ไม่รั้งอยู่นานให้อีกฝ่ายตั้งสติได้ก่อน คุณชายเซี่ย ก่อนที่จะเดินออกไปจากคฤหาสน์ฉิว เจ้าของบ้านก็เรียกข้าไว้เสียก่อน ใจข้านั้นแอบประหวั่นว่าอีกฝ่ายจะโวยวายประท้วง แต่ไม่เป็นไรข้ามีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร ชิวเฟยอินที่ตั้งสติได้มีรอยยิ้มหวานอยู่บนหน้าแต่ข้าเห็นแล้ว กลับขนลุกไปหมดทั้งตัวลางไม่ดีเสียแล้ว อดีตชายคณิกายิงย่างเข้ามาหาด้วยท่าทางอ่อนช้อยนุ่มนวล คุณชายเซี่ยอาจจะรู้แล้ว แต่หากไม่บอกท่านข้าคงกลุ้มใจคิดมากไปหลายวันเป็นแน่ ชิวเฟยอินเกริ่นมาแย่ให้คนฟังอยากรู้อยากเห็น ข้ายืนนิ่งทำหน้าเหมือนเฉยไร้ความสนใจใดๆ ไม่ยอมตกหลุมพรางง่ายๆหรอกนะ แต่อดีตนายโลไม่สนใจ กระซิบบอกข้าเสียงเบาแต่สะเทือนไปถึงข้างในใจ เมื่อคืนท่านอ๋องนัดเจอกับใครไม่ทราบที่หอบุปผาจันทราขอรับ ชิวเฟยอินเห็นข้ายืนนิ่งเงียบก็เสยยิ้มเยาะ พาตัวก้าวถอยหลังออกห่าง ข้าตวัดสายตามองตาม ทำเสียงขึ้นจมูกคิดจะเอาคืนอย่างนั้นหรือ ฝันไปเถิดข้ามิได้หูเบาเช่นนั้น ชิวเฟยอินราวกับล่วงรู้สิ่งที่ข้านึกคิด เขาถอนหายใจยืนยันหนักแน่น ข้าน้อย พูดความจริงนะขอรับ พูดจบก็พาเหล่าข้ารับใช้เดินเข้าคฤหาสน์ไป ทิ้งให้ข้ายืนนิ่งเงียบอารมณ์กรุ่นๆ เมื่อคืนอย่างนั้นหรือ หอบุปผาจันทรา เพียงแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นสถานที่ประเภทใด เจ้าแมวไปจริงหรือ แล้วไปพบผู้ใดกันเล่า ข้าขบคิดอย่างหนัก ชิงลู่ที่รออยู่นานขยับเข้ามากระซิบเตือนให้ขึ้นรถม้า หลุดออกมาจากคฤหาสน์ของชิวเฟยอินข้าก็ยื่นหน้า ผิวปากเรียกรวมพลนกน้อย ผ่านไปไม่นานนักนกสีขาวจุดดำ บินโฉบเข้ามาในรถม้าทางหน้าต่างที่เปิดแย้มไว้ ข้ายื่นมือไปมันก็ถลามาก่ออย่างแสนรู้ ข้ารีบสอบถามที่อยู่ของเจ้าแมวกับนก น้อยที่มอบหมายให้ติดตามอีกฝ่าย ที่ข้าให้สมุนตัวน้อยติดตามจับตาเขาไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจ แค่อยากจะแน่ใจในความปลอดภัยของเขาเท่านั้นเอง ไม่ต่างจากเจ้าแมวเจ้าเล่า เขาเองก็ส่งองครักษ์งาติดตามจับตาข้าเช่นกัน ทำไมข้าจะไม่รู้ ได้ที่หมายข้าก็สั่งให้คนขับรถม้ามุ่งตรงไปทันที จากนั้นก็ถามเรื่องเมื่อคืนวานที่เจ้าแมวไปมา คำตอบตรงกับสิ่งที่ชิวเฟยอินกระซิบบอก ข้าเกือบเผลอตัวบีบนกสายลับแสนรู้ ก่อนจะเผลอตัวอีกรอบข้ารีบปล่อยนกออกไปจากรถม้า เจ้าแมวไปหอคณิกาจริงๆ ความจริงนี่พุ่งมากระแทกแสกหน้าข้าอย่างจัง นึกถึงหน้าเยาะเย้ยของชิวเฟยอินแล้ว โมโหวุบทันที แต่ก็รีบสลายอารมณ์เกรี้ยวโกรธไปอย่างรวดเร็ว ข้าต้องใจเย็นไว้ บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องอะไรที่เลวร้ายก็เป็นไปได้ แต่ว่าเจ้าแมวบ้านี่ชักจะมีความลับมากเกินไปแล้วกระมัง ข้าจะต้องชักถามเขาจนขาวซีดแน่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงื่อนไขอันใดกันที่เขาทำกับท่านทวดเยว่ฉลาง บางทีอาจจะกับเรื่องบ้าๆนั่น จะเป็นเรื่องบ้าอันใดได้อีก นอกเสียจากเรื่องตำแหน่งประมุขตระกูลอย่างไรเล่า ตำแหน่งที่ข้าไม่คาดฝันและไม่อยากรับเลยสักนิด เอาละถึงคราวที่ต้องซักกันจริงจังแล้ว เนิ่นนานรถม้าของตระกูลเซี่ยแล่นออกไปนอกกำแพงเมืองหลวง จอดข้างอทางคันนาแห่งหนึ่ง ข้าลอบมองจากหน้าต่างออกไปข้างนอกที่ข้างหนึ่งกลับฟื้นคืน สภาพเป็นทุ่งนาเขียวขจี แตกต่างจากอีกฟากที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนไร้ชีวิตชีวา ชิงลู่ถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่งก่อนจะเอ่ยเห็นใจ น่าสงสารชาวนานะขอรับนายน้อย ต้องใช้เวลานานถึงปลูกข้าวได้โตเท่านี้ แต่กลับถูกภัยธรรมชาติทำลายลง ข้านั่งนิ่งเหมือนเดิมในใจกรุ่นด้วยความสงสัย จำได้ว่าท่านทวดพูดราวกับฉินอองเกี่ยวข้องกับเรื่องหิมะหลงฤดูครั้งนี้ ทำให้ข้าอดจะประหลาดใจมิได้ ฉินอองเกี่ยวข้องอย่างไรอย่างนั้นหรือ ข้ากับชิงลู่ก้าวลงจากรถมาแล้ว เดินตามทางดินครุขระไป ยังกลุ่มผู้คนที่เห็นอยู่ไกลๆ แปลกนะขอรับนายน้อย เหตุใดอีกฝั่งถึงมีหิมะในขณะที่ฝั่งตรงกันข้ามไม่มี มีหนำซ้ำนาข้าวก็ไม่เป็นอันใดอีก นั่นคงจะเป็นเพราะพวกเขาที่อยู่ตรงนั้นกระมัง ข้าชี้นิ้วไปที่กลุ่มคนกลางทุ่งกว้าง ชายหนุ่มโดดเด่นทั้งสองยืนอยู่กลางวงชาวบ้านธรรมดาทั่วไปรอบๆไม่ไกลกัน มีองครักษ์ในเครื่องแบบเต็มยศยืนอารักขาอย่างเคร่งครัด ในตอนที่เราเดินเข้าไป ใกล้องครักษ์ทั้งหลายรีบกรูเข้ามาตรวจสอบป้องกันอันตราย ข้ากับชิงลู่ยกมือยอมให้ตรวจสอบอย่างว่าง่าย แต่ก่อนที่จะมีมือ หาแต่ตัวข้าก็มีเสียงเตือนขัดขึ้นเสียก่อน โอ้โอ ถ้าไม่อยากมือขาดอย่าแตะตัวคุณชายคนนั้นจะดีกว่านะพรรคพวก เจ้าของห่วงมาก เสียงยี่ยวนกวนประสาทผู้คนตั้งแต่เอื้อนเอ่ย พยางค์แรกนี่มีคนเดียวเท่านั้นที่ได้ ข้าชำเลืองไปมองชายหนุ่มร่างสูงโปร่ง เจ้าของผมสีดำขนกาที่ยิ้มกว้างเคืองตาเป็นอย่างมาก มองผิวเผินเหมือนยิ้มดูดีสุภาพด้งบัณฑิตแต่แท้จริงแล้ว มันกวนโอยสิ้นดี ผู้ใดจะเป็นเช่นนี้ได้ นอกเสียจาก คนแซ่เฉิน รองหัวหน้าเฉิน นี่คุณชายเชี่ยจิ้งถิง คู่มั่นแสนรักของท่านอ่องอย่างไรล่ะ เฉินหุยเคอพูดกลั้วเสียงหัวเราะหน้าหมันไส้จริง ทำไมเวลาเจอคนผู้นี้ข้าถึงหยุดความหงุดหงิดไม่ได้เสียทีนัก น่าสงสัยจริงๆว่าเฉินหุยเคอทำสิ่งใดให้ข้าไม่ชอบขี้หน้าเพียงนี้ พอรู้ว่าข้าเป็นใครองครักษ์เหล่านั้นก็แทบจะหามข้าเข้าไปในวง จิ้งถิง เจ้าแมวที่ยืนกอดอกนิ่งเงียบฟังคำพร่ำรำพันของน้องชายที่พูดฝ่าย เดียวเหลือบสายตามาเห็นข้าก็ขยับตัวเดินเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว ข้ายิ้มรับอดขำไม่ได้ เมื่อกี้เหมือนแมวที่เห็นเจ้าของเดินมาพร้อมอาหาร จากนอนเฉื่อยไม่สนใจใดๆ ก็ลุกวิ่งเข้าใส่ตาลุกวาว ซานอองหยุดพูดหันมองตามพี่ชาย ก่อนจะทำหน้าเข้าใจส่ง มิ้มล้อเลียนมาให้ ข้าอดจะเขินไม่ได้ ชินอ๋องเหลือบสายตาไปมองน้องชายก่อนจะดีดหลัง มือตีแสกหน้าอย่างจัง เจ็บ หน้าหล่อๆของข้า ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ซานอ๋องร้องลั่นกุมใบหน้าอันมีค่าของเขา ดวงตาสีน้ำตาลเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ถูกพี่ชายทำร้าย ข้าสะดุ้งกับเสียงแผดร้องปานเจ็บเจียนตาย มองน้องชายของเจ้าแมวอย่างเป็นห่วง แต่ก็ไม่นานเพราะเจ้าแมว ปรีเข้ามายืนขวางหน้า ไม่สนใจดีสารอ๋องที่ทำหน้าตัดพ้อต่อว่าไร้สำเนียงมาให้ หลังจากหาที่นั่งได้แล้วข้าก็เริ่มหาเรื่องพูดคุย กับเจ้าแมวที่นั่งเบียดอยู่ข้างๆ พวกท่านกำลังทำอันใดอยู่หรือ อ๋อ พวกเรามาช่วยฟื้นฟูพืชพันธุ์ให้ชาวบ้านอยู่นะ ซานอองทลาเข้ามานั่ง อีกด้านชิงตอบแทนเสียงดังฟังชัด ข้าหันไปมองเขาแทนเจ้าแมวที่หน้าเย็นเยือกยิ่งกว่าน้ำแข็งก้อนยักย้าย น่ากลัวจนไม่กล้าสบตา ท่านพี่เป็นคนละลายหิมะ ส่วนข้าเป็นคนคืนชีพให้พวกพืช ตอนนี้เรากำลังพักกันอยู่ใช้พลังมากๆ กินลมปราณแทบหมด ซานอ๋องไม่รับรู้สายตาทิ่มแทงจากพี่ชาย ยังคงอธิบายเรื่องโบกไม้โบกมือประกอบ สีหน้าสดใสร่าเริงสมเป็นหนุ่มรุ่น ทำให้ข้าอดจะยิ้มตามเขาไม่ได้สมกับเป็นชายหนุ่ม เจ้าของฉายาแจกยิ้มสดใสจริงๆ จิ้งถิงเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาที่นี่ เจ้าแมวยกแขนโอบไหล่ของข้าพร้อมกับ ดึงเข้าหาตนเองอย่างนุ่มนวล ยื่นหน้ามากระซิบถามข้างๆ หู ของข้าแทบจะเกยคางบนไหล่ ข้าขนลุกเกลียว แก้มร้อนวูบลมหายใจอุ่นๆข้างแก้มทำให้คัน ยุกยิกเสียสมาธิไปหมดสิ้น มะ ไม่มีอันใด ค่ะ ข้าแค่มาหาท่าน ตะกุกตะกักไปหมดแล้ว บ้าที่สุด สติสั่นรัวพอๆกับหัวใจที่เต้นแรงจนเจบอกไปหมด กลิ่นหอมเย็นๆพร้อมกับหน้าหล่อๆ บ้าเอ๋ย บ้าจริง หลงจะเป็นจะตายอยู่แล้ว ทำเช่นนี้เอามีดมาแทงกันเลยจะดีกว่า ไม่ต้องสนใจพวกเราขอรับคนกันเองทั้งนั้น พวกเขาไม่อายแต่ข้าอายแทนนี่นา ซานอ๋องทำใจเถิดขอรับ เสียงซุบซิบเป็นแมลงหวี่แมลงวันฉุดสติของข้ากลับคืนมา รีบดันเจ้าแมวออกห่างลอบมองไปรอบๆเห็นสายตาของแต่ละคนที่แอบมองมาอย่างกับโจรจ้องฉกถุงเงิน ถึงกลัวแต่ก็อยากจะรู้อยากจะเห็น เจ้าแมวขยับออกห่างไปนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆแทบไม่ต่างจากเมื่อครู่เท่าไหร่ เขาใช้หางตามองจิกไปที่น้องชายต่างมารดากับคนใต้บัญชา สองคนที่ว่าสะดุ้งเฮือก หลบตาไปคนละทาง รีบลุกเผ่นหนีไปอย่างรวดเร็ว ท่านอ่องทำเสียงในลำคอคล้ายพอใจ ก่อนจะจ้องตามหลังลูกน้องคนสนิทเขม็ง เฉินหุยเคอหันคอมามองเจ้านาย ที่ส่งสายตาออกคำสั่งไร้เสียงจ้องกันไปจ้องกันมาอยู่หลายอึดใจ คนเป็นลูกน้องแปลความจนเหงื่อไหลถึงปลายคาง ข้าเริ่มสงสารมัน ต้องปวดหัวมากแน่ๆ สุดท้ายท่านรองหัวหน้าองครักษ์ก็ปราดเปรื่อง เข้าใจความหมายรีบทำตามคำสั่งทันที องครักษ์ช่วยกันต้อนชาวบ้านออกไปแล้ว ยืนล้อมปิดกั้นสายตาคนอื่นๆ ออกจากเราเพื่ออันใดกัน ข้ามองไปรอบๆทั้งหวาดระแวงและประหม่า เล่นให้องครักษ์มายืนเป็นกำแพงแบบนี้ ยิ่งจุดประกายให้คนอื่นสงสัยอยากรู้มากกว่าเดิมอีก กำแพงมนุษย์สร้างเสร็จเจ้าแม่ ว่าก็อัญเชิญตนเองเข้ามากระแสข้าอีกครั้ง สีหน้าราบเรียบแต่แววตาเจ้าเล่ห์สุดๆ แล้วไม่มีอะไรจะพูดกับข้าอย่างนั้นหรือจริงถึง เจ้าแมวนี่ ตลกจริง อยู่ใกล้กันขนาดนี้แทบจะสิงกันอยู่แล้ว จำเป็นต้องกระซิบกระซาบด้วยหรือ ข้าขืนตัวออกห่างจากเจ้าแมว เริ่มทำตัวจริงจัง อันที่จริงก็มีเรื่องคุยกับท่านจริงๆ นั่นแหละ อันใดกัน มิได้มาหาเพราะคิดถึงอย่างนั้นหรือ เจ้าแมวแทรกกลับเสียงหลง น้ำเสียงผิดหวังเป็นอย่างมาก ข้ากำลังงาปากพูดก็ต้องหยุดฉับพลัน เจ้าแมวหันหน้าหนีไปทางอื่น ข้ากระพริบปริบๆ ทั้งแปลกใจทั้งขบชำเจ้าแมวที่งอนเงียบไป ไม่นานคนงอน ก็ทำใจได้หันมาพูดแบบไร้อารมณ์อย่างขอไปที เอาเถิดมีอะไรก็พูดมา มีหลายคำถามเชียว เช่น ข้าพยายามเมินเฉยท่าทางน่ารักน่าชังที่ทำเอาคันหัวใจยิกยิก ของเจ้าแมววางมาดเป็นเจ้าหน้าที่สอบสวนชั่วคราว หลุบตาใช้ปลายนิ้วเกลี่ยปลายไปมา เว้นวรรคยาวเฝ้าสังเกตพิรุธของเขา แต่ชินอ่องนั้นไม่มีท่าทีใดๆ นอกจากตั้งหน้ารอฟัง ที่หอบุปผาจันทราสุรารสเด็ดหรือไม่ เจ้าแมวเลิกคิ้วก่อนจะมองมาด้วยแววตาคล้ายหัวเราะ เขาส่ายหน้าเอ่ยตอบ สุราของหอนั่นไม่เท่าไหร่ แต่โชคดีเจ้าภาพรวยถึงมีสุราดีดื่ม อือฮึใคร บอกมิได้ขอรับท่าน เจ้าภาพขอให้ปิดในความลับ บอกได้แค่พวกเราไปคุย เรื่องสำคัญขนาดตัดสินใจอนาคตทั้งหมดของแคว้นชิงขอรับ ขอให้ใต้เท้าเปลี่ยนเป็นคำถามอื่นได้หรือไม่ ตอบที่เล่นที่จริง ท่าทางก็สงบอย่างยิ่ง ไม่พิรุธใดๆหลุดออกมาเหมือนวัวสันหลังหวะ เจ้าแมวนี่เป็นผู้บริสุทธิ์หรือผู้ร้ายชำนาญการกันแน่ ไม่มีอะไรนอกจากคุย ไม่มี ไม่ได้มอง ไม่ได้แต่ไม่ได้ต้องใดๆทั้งสิ้น ข้าจ้องเข้าไปในตาสีดำสนิทที่นิ่งไม่หวั่นไหวใดๆ ถ้ายืนยันแบบนี้ก็ถือว่าบริสุทธิ์ หลุดพ้นข้อหาก็แล้วกัน ข้าพ่นลมหายใจแล้วพยักหน้า เจ้าแมวกดมุมปากลึกเอียงหน้าใช้ศีรษะโขกข้าเบาๆ ช้อนตาสวยๆขึ้นมามองให้ตายข้าแทบอยากกระโจน เข้าตะครุบใจจะขาด น่ารักจริงเชียวแมวน้อยของข้า ท่าทางมีความสุขเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ ข้าจะหลงเสน่ห์เจ้าแมวแล้วลืมเรื่องที่ตั้งใจสะสางไม่ได้ หน่อย เจ้าเล่ห์นักนะ เดี๋ยวเถอะ ข้านั่งตัวตรงใจแข็งไม่สนใจ ปล่อยให้เจ้าแมวคลอเคลียเรียกร้องความสนใจต่อไป ข้ายังมีอีกหลายคำถาม อืม เอาเช่นนี้ดีหรือไม่ ไว้ทำงานเสร็จแล้วเราค่อยมาคุยกันแบบยาว เจ้าแมวไม่มีท่าจะสลดให้เห็น เด้งตัวขึ้นมาจากข้าหลังจากเกลือกกลั้วจนพอใจ พยักหน้ารับอย่างยินยอมและยินดียิ่ง ราวกับว่ามันไม่ได้สร้างปัญหาใดๆกับเขา ตรงกันข้ามเหมือนเขาเองก็มีเรื่องอยากจะคุยกับข้าเช่นกัน มันทำให้ข้าเริ่มเกรง เขาอยากจะคุยเรื่องอะไรกัน ตกลงกันอย่างสันติแล้วเจ้าแมวก็เอียงตัวมาพิงข้า หลับตาลงพักสายตาพักทุกอย่างของเขา ระหว่างเราไม่มีคำพูดใดๆ อีกแต่ข้ากลับรู้สึกมิความสุขอย่างยิ่ง โชคดีที่ไม่ได้เสียสติวิ่งมาตีโพยตีพายแบบคนบ้า การถามตรงๆไม่มัวแต่คิดไปเองข้าง เดียวไม่ยากอย่างที่คิด และเรื่องราวก็มิได้เลวร้ายอย่างที่กังวลไว้ ภายในอกของข้า ปลอดโปร่งร่างกายเบาสบายสุดๆ ระหว่างที่บรรยากาศของเราอบอวลไปด้วยความสุขใจ ข้าก็หาเรื่องมาคุยกันเบาๆ แปลกนะที่ท่านมาช่วยด้วยตัวเองเช่นนี้ ยายมิใช้ลูกน้องเหมือนเคยเล่า ข้าต้องรับผิดชอบ อ้อ เช่นนั้นเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับท่านจริงๆน่าสิ ท่านทวดพูดเหมือนท่านเป็นตัวต้นเหตุ มิหนำซ้ำยังฝากมาบอกท่านให้ควบคุมอารมณ์ตนเองให้ดีด้วย มันหมายความว่าอย่างไรอย่างนั้นหรือ เจ้าแมวที่กำลังนอนพักศีรษะบนไหล่ข้าผงะ ถ้าตาไม่ได้ฝาดแล้วละก็ แก้มของเจ้าแมวแดงเรื่อเหมือนเขินอายยังไงชอบกล เจ้าแมวน้อยน่ารักกลายร่างเป็นแมวจอมหยิ่งตัวเดิม ใบหน้างดงามเย็นชาและตึงเปรี้ยราวกับถูกขึงเอาไว้ เขาสะบัดเสียงเย็นเยือกตอบกลับมา เจตนาทำเป็นโมโหเพื่อกลบเกลื่อนอะไรบางอย่าง ก็หมายความว่าข้ายังหนุ่มยังแน่นกว่าตาเท่านั้นนะสิ ข้าพยักหน้ารับความไปทั้งที่ไม่เชื่อเลยสักนิด มันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆอะไรกัน เป็นเรื่องที่ข้ารู้ไม่ได้อย่างนั้นหรือ พอเห็นสายตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อถือ ของข้าเจ้าแมวก็ยิ้มยิ่งดูมีพิรุธกันไปใหญ่ แมวจอมหยิ่งของข้ามีหรือจะยิ้มออกมาง่ายๆเช่นนี้ อย่างไรก็ผิดปกติเหมือนปิดบังอะไรเอาไว้ทำไมล่ะ ก็แค่หิมะตกนอกฤดูเอง ก่อนที่จะถูกข้าซักฟองต่อสารอ๋องกับเฉินหุยเขอก็เข้ามาขัดตาทัพ ดึงเจ้าแมว ออกไปแบบถูกจังหวะราวกับล่วงรู้อนาคต ได้เวลาทำงานกันต่อแล้วท่านพี่ ชินอ๋องกลับมาวางมาดเป็นท่านแม่ทัพผู้เก่งกาจ รีบจรลีไปช่วยแก้ปัญหาชาวบ้านทันที ไม่ปริปากต่อรองแม้สักคำ กระตือรือวันช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากได้น่าชื่นชม ข้าประชดนะ พวกเขาเริ่มกำจัดหิมะที่เหลือหน้าที่นี้เป็นของชินอ๋อง เขายกหิมะทุกเม็ดทุกหน่วยขึ้นจากพื้นดินขึ้นลอยกลางอากาศ มองผ่านๆเหมือนกับกลุ่มก้อนเมฆสีขาวโพลน จากนั้นสารอ๋องก็ทำการฟื้นฟูคืนชีวิตให้แก่ต้นข้าว ที่คอหักอับเฉาให้มีชีวิตชีวาดังเดิม ชินอ๋องบีบหิมะระเหกลายเป็นน้ำตกลงมาพรมนาข้าว ข้านั่งดูพร้อมกับกินขนมที่ชิงลู่รับมาจากชาวบ้านที่มีน้ำใจแบ่งปัน ผ่านการรับรองว่าปลอดพิษจากคนแซ่เฉินเรียบร้อยแล้ว พวกเขาทำไปได้หลายสิบหมู่ หนึ่งหมู่ประมาณ หกสิบตารางเมตร ก็ต้องหยุดพักเพราะสารอ๋องหน้าซีดแทบล้มเป็นลมพับ ทุกคนจึงให้เขาพักฟื้นพลัง เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเจ้าแมวคงมีพลังมากกว่าขั้นเจ็ดแน่ๆ ในขณะที่น้องชายของเขาต้องถูกเฉินหุยเคยยัดยาฟื้นฟูพลัง เขากลับกอดอกทอดสายตามอง เหล่าคนธรรมดาด้วยท่าทางสง่างามน่าประทับใจ ใช้เวลานานขนาดนี้แต่ยังไม่คืบหน้า ก็เพราะต้องรอสารอ๋องนี่เอง เขาเป็นคนเดียวที่มีพลังวิเศษธาตุไม้ ซึ่งเป็นธาตุธรรมชาติที่หาได้ยากยิ่ง ข้าหันมองไปยังพื้นที่ประสบภัยที่เหลือพลางคำนวณในใจ ขืนปล่อยไว้แบบนี้มีหวังมืดค่ำกันพอดี ข้ากับฉินอ๋องคงมิได้พูดคุยกันเป็นแน่ ข้าตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ลุกขึ้นเดินตรงไปหาฉินอ๋อง มองนาข้าวด้วยสีหน้าราบเรียบเย็นชา พอข้าปรีเข้าไปใกล้ท่านแม่ทัพหน้าเกรงขามคน นั้นก็กลายเป็นเจ้าแมวน่ารักตัวเดิมของข้าทันที ข้าช่วยดีหรือไม่ ข้าหยุดยืนชิดร่างสูงสง่าของท่านแม่ทัพ กระซิบถามเสียงเบา ฉินอ่องยกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเป็นเชิงถามความแน่ใจ ข้าพยักหน้ายืนยันหนักแน่น กวักมือเรียกให้เขาโน้มตัวลงมาหา เจ้าแมวก็ทำตามอย่างว่าง่ายเป็นที่สุด เราสองคนยืนซุบซิบกันท่ามกลางสายตาแอบมอง อย่างอบอุ่นของเหล่าองครักษ์ที่ทำให้ ข้าจะกระจี้พิกล ปรึกษากันจบฉินอ๋องก็เดินไปพูดกับน้องชายที่มือถือญาติมายาหอไม่ห่าง วันนี้สารอ๋องจอมอู้อันดับหนึ่งทำงานหนักจริงๆ สมควรยิ่งแล้ว ข้าเห็นคนเป็นน้องพยักหน้าหงึกงักงัก แล้วทั้งสองก็กลับมายืนทำหน้าที่ต่อ ฉินอ๋องจัดการหิมะเขากวาดมันทีละไม่เกินสิบหมู่ ข้าว่ามันแปลกๆอยู่นัก ทั้งที่ในตอนหยุดความโกลาหลในค่าย เปาอี้แค่กระทืบเท้าก็แช่แข็งทั้งค่ายเอาไว้ได้ ข้าว่าพื้นที่หิมะสุดลูกหลูลูกตานี้แค่เขาดี นิ้วครั้งเดียวก็กวาดหิมะสะอาดหมดจดแล้ว แสดงว่าฉินอ๋องเจตนาซ่อนพลังของเขาเอาไว้เป็นแน่ ระหว่างที่คิดข้าก็เริ่มสร้างอาณาเขต ครอบคลุมที่นาเพื่อฟื้นฟูนาข้าวกลับมา โอ้โห ครั้งนี้กู้นาข้าวกลับมาได้กว้างกว่าเดิมอีก เสียงอุทานปลื้มมอกปลื้มใจ ดังมาจากเหล่าลูกน้ององครักษ์น้อยใหญ่ ชื่นชมสารอ๋องไม่หยุดปาก คนโดนชมยืนอึ้งไม่แพ้กัน เขายิ้มรับทั้งที่งุนงงไม่เข้าใจ ฉินอ๋องที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเป็นทางการ การฝึกปรือเพิ่มลมปราณได้ผล ต้องฝึกจนลมปราณจวนเจียนหมดตัว ถึงจะขยับขยายเพิ่มระดับได้ไว เป็นเช่นนี้นี่เอง คนได้ยินก็เบิกตากว้างเมื่ออยู่ดีๆ ท่านแม่ทัพหน้าเดียวก็แนะนำเคล็ดฝึกปรือพลัง พวกเขาต่างพากันส่งเสียงอื้ออึ้งไปทั่ว บ้างก็รีบจดบันทึกบ้างก็พยายามจดจำไปปฏิบัติ ฮือฮาถือเป็นจริงเป็นจังอย่างยิ่ง สารอ๋องพยักหน้าเหมือนบรรลุข้อสงสัยในใจ ข้าเลยมององค์เจ้าแมวที่ถูกผู้คนมองมาด้วยแววตาเลื่อมใส นับถือแล้วเข้าใจสัจธรรมข้อหนึ่งนั้นทันที คนมีหน้ามีตาต่อให้พูดมั่วอย่างไร ผู้คนก็ถือเป็นความจริงไปหมด จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ